ชาวราศีตุลนะฮะกับดวงดีๆครึ่งเดือนหลังนะครับ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะฮะมีเรื่องดีๆนะครับหลายเรื่องครับถือว่าเป็นครึ่งเดือนหลังที่ใจสู้แล้วก็ผลสำเร็จนะครับเหนื่อยและคุ้มนะครับโอเคครับเรื่องแรกครับเรื่องการงานนะฮะ ดาวการงานครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะมันเป็นงานแก้ไขซะเยอะเหมือนกันนะครับทั้งงานของเราเองนะฮะแล้วก็คนอื่นเขาขอความช่วยเหลือนะครับและข้อต่อมาข้อที่สองครับคุณจะเหนื่อยกับคนพอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับทั้งดาวประจำตัวของเราคือดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์เนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยไม่ค่อยถูกกับดาวเสาร์นะครับแล้วในช่วงช่วงเนี้ยครึ่งเดือนหลังนะฮะดันเจอดาวเสาร์นะครับมันมีนัยยะหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือมันมีศัตรูในที่ทำงานนะครับหรือว่าศัตรูบางคนอาจจะไม่เรียกศัตรูก็ได้เรียกว่าคนขัดแข้งขัดขาขัดคอก็ได้นะฮะหรือคนที่ทำให้เราลำบากใจนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเขาจะปั่นป่วนวุ่นวายวุ่นวือนะฮะทำให้เราอาจจะกังวลพอสมควรนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะใครที่แบบตั้งใจนะครับอยากจะหารายได้พิเศษครับอันนี้ก็เด่นนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้พิเศษครับแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างงานกับเงินกันนะครับคือมันมีความคืบหน้า นะครับในแล้วก็มีความก้าวหน้าในงานที่เราทำอยู่ก็เรียกว่าถ้าใครที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวพันกับเงินรายวันนะครับ ยกตัวอย่างคุณอาจจะทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือทำธุรกิจอะไรที่มีกำไรนะครับรายวันอะไรนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามานะพอจะคาดหวังเรื่องของเงินทองได้นะครับ พอวกกลับมาเรื่องของการงานนะครับบางคนเขา ทำงานประจำนะครับอันนี้ต้องระวัง มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหลุดตกหล่นผิดพลาด เล็กๆน้อยๆได้ง่ายครับคุณก็ต้องรัดกุมรอบคอบอย่างที่สุดนะฮะอย่างที่สองคืออย่างที่บอกว่า อาจจะมีคนสร้างความลำบากใจ ในเรื่องต่างๆนานาให้กับเราในช่วงนี้นะครับคุณก็ต้อง ใจเย็นๆนะฮะผมเน้นว่าใจเย็นแล้วก็หนักแน่นเพราะว่า มันจะมีคนจับตาดูคุณอยู่นะครับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับในช่วงนี้ที่โคดาวพฤหัสดาวผู้ใหญ่โคจรเล็งเราอยู่แปลว่าท่าน โฟกัสนะครับมองเราอยู่ว่า ผลงานเราแล้วก็ การทำงานและสไตล์การทำงานอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ของเราเป็นอย่างไรนะครับ แปลว่าถ้าเราช่วงนี้ เราสร้างภาพลักษณ์ดีๆนะฮะ มันก็จะ ได้เครดิตเต็มที่แต่ถ้าช่วงนี้นะครับ เราแบบงานก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ แล้วก็เบื่อๆเซ็งๆก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะฮะและถ้ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอีกนะครับ มันจะมีผลต่อ ตำแหน่งและก็มีผลต่อความก้าวหน้านะครับในการประเมินในช่วงเวลาจากนี้ไปนะครับ ฉะนั้นเรื่องงานคุณก็ต้อง มีอะไรก็ตามเนาะต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ดีๆนะฮะอย่าสร้างปัญหาแล้วก็ สร้างผลงานให้เต็มที่ด้วยนะครับช่วงนี้ผมเน้นเรื่องของการสร้างผลงานนะครับโอเคเนาะพอเห็นภาพนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ต้องระวังอะไรบ้างนะครับ แต่ผลงานดีนะช่วงนี้ผมยังมองว่าการคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่นะครับมันมีดวงชื่อเสียงนะครับมีโอกาสได้ชื่อเสียง ดาวที่โชคลาภนะครับหรือว่าชื่อเสียงนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งกัมมะนะครับ อยู่คู่กับดาวพระเกตุด้วยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลัง มันมีโอกาสที่ ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม มีคนอวยนะครับหรือคอยดูแลแก้ปัญหาให้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ถ้าติดขัดอะไรก็ตาม มันจะมีทางแก้ทางออกครับ มีตัวช่วยนะฮะ ค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับอันนี้ที่ห่วงมันมีข้าวของเครื่องใช้ เสียพังนะฮะแล้วก็ต้องไปซ่อมนะครับระวังเรื่องของรถนะครับ ใครที่มียานพาหนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถอะไรก็ตามช่วงนี้เรียกว่ารายจ่ายมารัวๆครับ อย่างที่สองครับเรามาระวังเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ในบ้านครับมันเสียมันหายมันแตกมันพังนะฮะมันช็อตอะไรนะครับฉันต้องไปซ่อมดีๆบางทีแบบ บ้านด้วยกันนะครับน้ำหยดนะครับเราเขาเรียกผนังรั่ว หลังคารั่วซึมฝ้าเป็นรูหรือว่าแอร์น้ำหยดคืออะไรก็ตามนั้นที่มันจะมีเหตุให้ใช้เงินปุบปับฉับพลันบ่อยหน่อยนะครับ เรามาระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของ เออมันมีเรื่องอย่างครับในช่วงนี้เรื่องของการเงินครับถ้าเดือดร้อนจะมีตัวช่วย นี่คือจุดเด่น ถ้าเดือดร้อนมีปัญหาอะไรก็ตามมันจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับก็ให้สบายใจเรื่องนี้ได้แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของเงินทองมันมีช่วงฟุกๆนะครับอันนี้ถ้าใครที่แบบหวังผลเรื่องของ อาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแต่ผมมองเรื่องของการค้าขายเรื่องของการทำการทำกำไรหรือว่า ซื้อของได้ของที่มันคุ้มค่าต่อราคานะฮะอันนี้ก็เรียกว่ามันเป็น โชคเหมือนกันนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการได้ทรัพย์สินบางคนอาจจะพาเราไปเที่ยวพาเราไปทานมันจะมีลาภปากนะครับโอเคเนาะ ต่อมาเรื่องของความรักครับ ช่วงนี้คนที่โสดนี่ต้องระมัดระวังครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับช่วงนี้ดาวประจำตัวเราคือดาวศุกร์ มันจึงเป็นเรื่องของความรักอยู่นะ เจอดาวเสาร์ครับ มันจะมีเรื่องเบียดเบียนแปลว่าหนึ่งระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาข้อสอง ถ้าใครที่เรา ช่วงนี้คุยกับใครอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าเป็นแฟน อาจจะมีปัญหาต่อกันครับมีปัญหาอะไรที่แบบ ไม่ค่อยสบายกายใจนะครับมีเรื่องอะไรที่มัน เราคุยไม่ค่อยเข้าหูช่วงนี้คุยกันน้อยๆได้ครับ หรือแบบห่างๆกันนิดนึงก็ดีฮะเพื่อให้ กระตุ้นความคิดถึงนะครับโอเคเนาะแต่ช่วงนี้เจอบ่อยๆ หรือว่าคุยกันมากๆเดี๋ยวจะมีเหตุให้ ไม่สบอารมณ์กันนะครับโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับ ระมัดระวังความขัดแย้งเล็กๆนะครับ อาจจะมีความไม่สบายกายใจอะไรเล็กๆที่ต้องปรึกษาหารือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับหรือว่ามีอะไรที่มาแก้ปัญหาให้แก่กันและกันพอได้อยู่แต่ว่าถ้ามอง ต่างคนต่างจะมีปัญหาส่วนตัวนะครับที่ทำให้ต้องช่วยเหลือดูแลแก้ไขระหว่างกันและกันให้มากๆนะครับโอเคเนาะความรักช่วงนี้ ให้ประคองประคองแล้วก็หนักแน่น แล้วก็ต้อง ใจเย็นนะครับห้ามทะเลาะนะคุณท่องไว้ฉันจะไม่ทะเลาะกับเธอนะครับท่องไว้ทุกวันนะครับ โอเคนะต่อมาครับเรื่องของ ทำให้ได้นะต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ระวังโควิดนะฮะเริ่มใหม่เลยนะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาภูมิแพ้ครับแล้วก็ปวดหัวครับ อีกอย่างครับในช่วงนี้ระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ บางคนก็เออขึ้นบ้างก็ดีบางคนขึ้นไม่ได้เลยถ้าขึ้นมากกว่านี้ฉันจะไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ต่อมาคนที่อยู่ในวัยสวนะฮะ ดวงตาสายตามีปัญหาครับ อาการปวดหลังข้อบ่าไหล่กระดูกข้อทั้งหลายนะครับช่วงนี้ระมัดระวังกระดูกข้อกล้ามเนื้ออักเสบหรือเจ็บนะฮะ แล้วก็เรื่องของถ้าอยู่ต่างประเทศครับในช่วงนี้ มุมดาวโดดเด่นนะฮะใครที่อยู่ต่างประเทศนี่มีข่าวดีนะครับในเรื่องของการงาน เด่นเรื่องการเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายมาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าจะทำอะไรที่หวังผลเรื่องงานเรื่องงานหรือก็เรื่องเงินนะครับ พอได้อยู่ฮะ แต่รายจ่าย ปุบปับฉับพลันเยอะ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่ต้องอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเยอะนะฮะคุณเตรียมความพร้อมด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้ ระวังป่วยไข้ไม่สบายครับสภาพอากาศหรือว่า สภาพแวดล้อมทำให้เราป่วยไม่สบายได้นะครับหรือคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบาย เตือนเตือนคนรอบข้างนะแล้วก็ระยะนี้ครับมีข่าวดีเรื่องงานด้วยนะครับโอเคลุยสู้ต่อยังไหวอยู่ ต่อมาครับเรื่องของ เลขและสีมงคลครับเลขแรกคือเลขเก้าหนึ่งสามเจ็ด เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขหก แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ มีสีขาวนะฮะมีสีเหลืองนะครับสีส้มนะฮะแล้วก็สีแดงส่วนสีที่ ไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือสีเขียวนะครับวันที่ดีครับมีดังนี้ฮะมีวัน จันทร์กับศุกร์วันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับ รวมถึงเรื่องของ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้มีข่าวดีนะฮะโอกาสที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็แก้ปัญหาให้แก่กันและกันเรียกว่าเป็นความก็เลยกำลังใจดีกว่านะ ถ้าเรา เดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจ อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับเหมือนกับได้ชาร์จแบตครับพลังงานเต็มปื๊ดเลย ส่วนถ้าเขามีปัญหาเราจะสามารถช่วยเหลือเขา ในเรื่องต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าดวงเสริมกันและกันเนาะ แล้วก็ต่อมาครับท่านที่เรียกว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ดวงมีเรื่องอมีโอกาสนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผมมองว่ามันมีโชคฟลุกนะฮะ ว่าโชคฟลุกเนี่ยมีหลายแบบโชคฟลุกเกี่ยวข้องกับเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือโชคฟลุกฟลุกกับ เกี่ยวกับการงานนะครับถ้าใครค้าขายโอเคอยู่ๆก็มีออเดอร์ที่แบบชื่นใจนะครับ แปลว่าอย่างน้อยคุณจะมีข่าวดีเรื่องเงินทอง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างน้อยถ้าคุณเดือดร้อนก็มีคนช่วยหรือว่ามีตัวช่วยนะฮะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินทองหรือ อะไรพิเศษพิเศษนะครับ หรือได้เป็นทรัพย์สินมาแทนก็ได้นะครับนี่ก็เป็นโชคเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การทำบุญครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชรานะครับคนพิการนะฮะการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับและเรื่องของการดูแลบุพการีนะครับสำคัญนะฮะ แล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ใครที่เรียนครับช่วงนี้ผมก็มองว่า โอกาสที่จะมีข่าวดีเรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันมีสูงมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ คาดหวังเรื่องของการเรียนได้นะครับ เรียกว่า พยายามเนาะอะไรที่เราต้องการนะครับในช่วงนี้อ่านหนังสือหรือทำอะไรก็ตามหรือสอบแข่งขันมีข่าวดีนะครับแต่มีสมาธิหน่อยช่วงนี้รู้สึกว่าสมาธิแบบหลุดแวบแวบแวบนึกดูนึกนี่อะไรบ่อยหรือมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดต้องแก้ในช่วงนี้พร้อมๆกัน ก็พยายามรักษาสมาธิดีๆนะครับโดยรวม ถือว่าเป็นครึ่งเดือนหลังที่ดวงดีกว่าครึ่งเดือนแรกอุปสรรคเยอะแต่ว่าคุณจะเคลียร์แล้วก็จัดการกับอุปสรรคต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีครับโอเคขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ